สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาที่ทำงานของพี่เอกกี้แล้วนะคะ ได้กับข้าวอะไรมาอีกเนาะ ฮะ มาช่วงจังหวะกินข้าวพอดีเลยนะคะ นี่ก็ไป
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ หนูก็ไปรับเด็กๆ มานะคะ วันนี้เลิกครึ่งวัน
ฮะ เอานะ เอาอยู่ กินอะไร พ่อใส่ต้มนั่นนะ
หนูจะใส่อันนี้
ใส่อะไร
ขนมจีน
ขนมเส้น
ไม่กินข้าวกับพ่อเหรอ
ของใครเนี่ย
ของพี่จัน
เอาแล้วออกมา
ไปที่โรงเรียนจัดงานวันเด็กเหรอ
ไม่ จัดงานวันผู้เด็ก
วันผู้เด็ก
ของพี่เจีย
แล้วได้อะไรวันผู้เด็ก
ขนมกับกระปุก
อ้าว พี่เจียก็ได้แล้ว ต้ม
ต้ม เอาใส่อีกสอง
เอา เออ เอาถ้วยไป ลูกใส่ไอ้ขนมจีนแล้วบ่กินข้าวกับเฮาแล้ว เอา เจ้าไป
จับให้ค่อยนะ
ครับ นี่ตอนนี้ก็กินข้าวนะครับ หลังจากที่ทำงานก็พัก พักบ่าย พักเที่ยง พักแลง เร็วๆ ลูกไป ปิ๊วๆ นี่ฮะ เจ้าอ้วนของเราไม่หนาวแล้วใช่ไหม ถอดเสื้อกันหนาวแล้ว อันนี้เป็นขนมจีนหรือขนมเส้น ได้มาจากงานโรงเรียนบ่ หรือซื้อ
งานโรงเรียน
งานโรงเรียน อ๋อ ที่โรงเรียนแจก
มีโดนัทด้วยแต่กินแล้ว
นี่มีโดนัทด้วย นี่เจียก็ได้ เกณฑ์งานที่โรงเรียนใช่ไหม ถุงเก็บไว้ลูก มันปลิว ทับไว้ เอาช้อนทับไว้
ว้าว
เอาใส่ถุงไว้ ขยะนี่เอา ขยะใส่ถุงด้วยกันไว้ มันปลิว เอาอะไรทับไว้ โอ้ ขนมจีน กินหมดแล้วนะ ฮะ กินหมดไหมนี่
ไม่หมดให้แม่
ไม่หมดให้แม่ โอ้ แล้วดูพ่อกับข้าวพ่อดูดิ ทั้งต้มทั้งก้อยทั้งอะไรสั่งมาให้ทีมงาน ทีมงานก็อยู่กัน เดี๋ยวจะพักกินข้าวกันเลยนะครับ อันนี้แกงขี้เหล็กยาย เห็นไหมเอ่ย แกงขี้เหล็ก โอ้ เราแกงใส่หยังวะ แกงใส่หนัง แกงใส่หมู แกงขี้เหล็ก โอ้ หนัง หนังหมูกับหมู อื้อหือ แล้วก็อันนี้ลาบสุก แล้วก็เดี๋ยวมีต้มไปเอา รอให้คุณปุ้ยเอาถ้วยใส่ต้มก่อน อ่ะ แกะถ้วย แกะแต่ต้มก็ได้ ตัวก้อยนี่บ่กินดอก บ่อยาก
ตัวก้อยเหรอ เอาก้อยไว้กิน ก็คือว่า
บ่ เดี๋ยวคนทีมงานเขากินอยู่ แกะกับข้าวอยู่ แกะกับข้าว
น้ำคือเยอะแท้
เอาไว้ซดเนาะ
มันจะล้นซะบ่
เทน้ำทุกก้อนหนึ่ง
ได้ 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 ลมก็พอลม อุ้ย เกือบล้น นี่
น้ำจิ้มไม่ต้องใส่ก็ได้แล้ว เจ้าสิใส่บ่
มันขม
มันขมบ่น้ำจิ้ม โอ้ อร่อย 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 อร่อยกันเหลือเกิน
โอ้ ทางนี้ก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จาเลยทางนี้ มากินข้าว
แซ่บบ่ อร่อยไหมเจีย อร่อยอะ
เนาะ
บักอันนี้ดิ อร่อยบ่ บักอ้วนๆนี่ บักน้อยๆอ้วนๆนี่
อันนี้ไม่พูดไม่จาก้มหน้าก้มตากัน
อร่อย อร่อยอย่างเดียว อ๋อ อ่ะ เก็บขยะปลิวไว้ จะได้กินข้าวแล้วบัดนี้
นี่
ตั้งกล้องไว้ก่อน กินข้าวกันนะครับทุกท่าน บัดทีนี้ก็นี่ครับ เมนูวันนี้ นี่แหละ แกงขี้เหล็ก ลาบ แล้วก็ต้มแซ่บ ผักอันนี้แบบต้มแบบ เอ้ย ลาบแบบยังไม่สุก ไปนี่แหละ เดี๋ยวทีมงานไปกินนมขนม มาครับ กินข้าวกัน กินข้าวกันครับ กินข้าวกัน มา กินข้าว
กระเป๋า
ตัวใหญ่ๆ
ลงมาแม่ ข้าวแม่
มากินข้าว กินข้าว
เพิ่นนี่เฮ็ดแต่งานเด้เพิ่นนี่เด้ บ่กินข้าวเด้เพิ่นนี่ ฮะ ถ้าเรียกกินข้าวนี่โกรธ
โกรธ
ถ้าเรียกทำงานนะเรียกเลย
ไปเลย
โอเค ได้อยู่ แกเป็นคนประเภทแบบมาทำงาน เป็นแกงขี้เหล็ก ข้าวคนเด้อครับเด้อ กินข้าวอีกไหม กินข้าวอีกไหม
น้ำนี่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็เย็นอ่ะ
ถ่ายจากเมื่อวาน
อ๋อ
น้ำแข็งอะ
เย็นมากินไม่ว่าใส่น้ำแข็ง
ถ่ายเมื่อวาน กินข้าวไหม
อืม
กินไหม
ขึ้นโครงแล้ว
เสร็จเมื่อไหร่บ้านให้ใคร อ้าว
พี่ตากินแล้วเหรอ
บ้านให้ใคร
พี่ตากินแล้วเหรอ
ถ้าก็ออกไง
จะมาอยู่เลยเหรอ
อืม
อยู่ที่บ้าน
อะไรนะ อยู่ตอนแก่
แล้วกรุงเทพอ่ะ
อืม กรุงเทพก็ไม่อยู่ละ
แล้วพี่อ้อจะมา
มาหา
หาทุกวันเลยเหรอ
มาตรงนี้เหรอ
ไม่ถ้าพี่อ้ออยู่นี่แล้วจะไปหาแล้วพี่อ้อจะ
เราก็มาหาสิ มันยากตรงไหน <laughs> ใช่ไหม กินข้าวเหมือนเชียว
หมู
อืม
นะ
อืม
กินข้าวเหรอ
กินข้าวอ่ะ ไม่เอา กินแค่ขนมจีนนะ ได้ขนมเยอะแยะเลย
อืม ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทำไม่น่ากินนะ อืม
คือแมงจับแอบ อิ่ม อิ่มแล้ว
แล้วก็บอกว่า
อิ่มแล้ว
อืม กินน้ำสิ กินน้ำ
อิ่มละ
ขนม
โดนัทด้วย
อืม
มีของกินด้วยนะ
ทางที่จะเป็นมุม
อืม
ทอดตัวทอด ทอด แล้วก็กิน
อันนี้คือยังไง ยกพื้นสูง
เอาดินเข้า
อ๋อ
ดินเข้าแล้วค่อยเทพื้น
แล้วก็กินอะไรได้
พื้นบ้านก็อยู่บนนี่หลังคา
อ๋อ ก็เลยมองอยู่เอ๊ะ เป็นความสูงแท้
ไม่ตัว
ยังไงเนาะ
ค่ะ รู้ว่าตัวไหน ตัวไหนได้ที่อยู่ในมือ
คอยเชื่อมคนเดียวอะ แยกทีมงานงานมันชนกัน
อืม
บ้านสี่หลังอะ
ด้านข้างนี้คือด้านหลัง
ทิ้งที่ละคนสองคน
<laughs> เอา
อะไรนะ
ว่าด้านนี้คือด้านหลังทางนี้ด้านหน้า
เหมือนแบบมันเกิดเนาะ
ใช่เออตอนแรกคิดว่าทางนี้คือข้างหน้า
เอาถนน ใหญ่เป็นหลักแล้วก็
อืม
อีกอย่างมันหันไปทางทิศตะวันออกเลย
ถ้า ตะวันออกจะเป็นอะไร ถ้าเรานอนทางที่ตะวันออกจะเป็นอะไร
ก็เห็นพระอาทิตย์ไง
อืม
ก็ ทำอะไรมันก็ออกมันก็ขึ้นแล้วเรื่องพระอาทิตย์ขึ้น ทำอะไรมันก็ขึ้น
ทำอะไรมันก็ดี
ถ้าพระอาทิตย์ตกทำอะไรมันก็ตก
แล้วแต่ความเชื่อ
ความเชื่อ
พ่อ พ่อ ทางนี้ที่ตะวันออกหรือที่ตะวันตกเนี่ย
พระอาทิตย์ตกทางไหนอ่ะขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้น ทางนี้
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 ตกทางนี้ได้ อิ่ม โอ้โหขออภัย อ่ะ เรียบร้อยสำหรับข้าวเที่ยง แซบๆ แซบๆ อร่อยไหม ดูดิ
ดูความเย็น
เป็นไข่เลยเนาะ
เป็นไข่
อากาศเย็นนะครับเนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ กินข้าวกินปลาเที่ยงแล้ว เดี๋ยวพักสักหน่อยแล้วก็ลุยงานต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้วนสวัสดีจ้า สวัสดีครับลูก พี่อ้วน
สวัสดีครับ